ความที่ข้อมันน้อยลงมันมีความ tight มากขึ้น การที่เราพลิกกลับไปกลับมาเนี่ย มันเป็นการเสียเวลากับผู้สอบมากกว่าด้วยซ้ำคือ
คือเราอาจจะ mock ไปครั้งหนึ่งก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าตำแหน่งเรามันอยู่ตรงไหนของระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไปฝึกให้มันดีก่อน
พยายามตอบให้ครบทุกข้อ เพราะการที่เราไม่ตอบคือศูนย์ แต่บางทีเราเราเสี่ยงไปเราก็อาจจะได้มากกว่า
โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเอ่ออิงนะคะจาก เอ็ม ที ยู ค่ะ แล้วก็ Everest Prep นะคะ จะรับหน้าที่เป็น moderator ในวันนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็มีคุณครูนะคะมาอยู่กับเราสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คือพี่เบิร์ดแล้วก็พี่แบงค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่พี่เบิร์ดก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่เบิร์ดนะครับ อยู่ในส่วนของ Everest Prep ที่เป็น อ่า GMAT Quantitative ครับ ก็คือเลขนี่เองครับ
ครับสวัสดีครับพี่แบงค์นะครับ ก็จะอยู่เอ่อ part ของ GRE ที่เป็น Quant นะครับ ก็คือเป็น part เลขนั่นเอง
ค่ะก็คือวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ GMAT แล้วก็ GRE Part Quant นั่นเองค่ะสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยไม่รู้จะสอบอะไรดีนะคะ ก็วันนี้มาฟังก็หวังว่าจะได้ข้อมูลในการช่วยตัดสินใจมากขึ้นค่ะ ก็อย่างแรกนะคะอยากจะถามพี่เบิร์ดพี่แบงค์ว่า GMAT แล้วก็ GRE เนี่ยมีกี่ part แล้วก็มีอะไรบ้างค่ะรวมถึงใช้เวลาสอบเท่าไหร่สอบได้กี่ครั้งเป็นข้อมูลพื้นฐานของข้อสอบค่ะ
Part ของ GMAT นะครับ ตอนนี้เป็น GMAT Edition ใหม่ละเป็น GMAT Focus ซึ่งจะประกอบด้วย สาม part หลัก นะครับ อ่า part ที่พี่เบิร์ดดูอยู่เนี่ย จะเป็นแน่ๆเลยตัวนี้ครับ Quantitative ตัวเนี้ยนะ ก็คือแบบ multiple choice นะครับ แล้วก็อีก part หนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น อ่า Data Insight ครับ Data Insight เนี่ย มันจะครึ่งๆระหว่าง Quant กับ Verbal นะ โดยที่ เอ่อ ในรายย่อยของ Data Insight เนี่ยจะมี Data Sufficiency ซึ่งอันเนี้ยมันคือ Quantitative เดิม ดังนั้นตัวข้อสอบเนี่ยก็จะแชร์ประมาณครึ่งๆนะ ดังนั้นตัว GMAT Focus New Edition ใหม่นะครับ Quant เนี่ยเนื้อหาเลขจะประมาณเกินครึ่งมานิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้
part part ของ GRE นะครับ คือ GRE ก็เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนข้อสอบใหม่เหมือนกัน คืออันดับแรกที่หลังจากเปลี่ยนเนี่ยก็คือเวลาน้อยลงครับ แต่ว่า part แต่ละ part ยังเหมือนเดิม คืออย่าง part แรกเนี่ยเราก็จะมีตัว เอ ดับเบิลยู เอ ก็คือเป็นตัว Analytic Writing ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อเขาจะยังมี issue essay คือ issue essay เขาก็จะเหมือนว่าให้ issue เรามาแล้วให้เราไป argue ซึ่งจะไม่ลงลึกมาก เพราะว่าตัวนี้อาจจะอาจจะไม่ได้เป็น expertise ตรงนี้ และอีกอันจะมีเรื่อง argument essay ซึ่งตัวเนี้ยครับเขาตัดออกไป เพราะเขามองว่ามันไม่ได้มีมันไม่สามารถวัดคนได้ เพราะว่าเหตุผลมันคือคุณสามารถให้เหตุผลยังไงก็ได้ เลยเขาตัด part นี้ออกไป แต่ส่วนของ part quant นะครับ คือปกติอะ quant จะมี สอง part ที่เรา score จะมี part หนึ่งที่เป็น standard difficult และอีก part หนึ่งที่จะเป็น adaptive difficulty ซึ่งตัวที่เป็น standard difficulty เนี่ยมันต่างจาก adaptive ยังไง ตัวที่เป็น standard ก็คือไม่ว่าคุณจะตอบถูกหรือผิดข้อถัดไปจะเหมือนเดิมในระบบ แต่ถ้าเป็น part ที่เป็น adaptive เนี่ยหลังจากที่คุณตอบข้อเนี่ยยิ่งถูกมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยทุกวันนี้ครับ part ที่เป็น standard เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ แล้วก็ part ที่เป็น adaptive เนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ข้อ แล้วก็ part สุดท้ายครับก็คือ part verbal ซึ่งก็คือเหมือนกันจะมีการแบ่ง standard แล้วก็ adaptive เหมือนกัน โดยรวมอะครับเอ่อ GRE สมัยก่อนอย่างถ้าเราคุยกับคนที่เคยสอบมานานแล้ว เพราะจริงๆข้อสอบ GRE มันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งหลายๆคนที่เคยสอบเนี่ยก็จะเป็นสอบเวอร์ชันแบบ สาม ชั่วโมงเกือบ สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที แล้วก็จะมี part หลอกมาให้ด้วยที่เป็น unscore แต่ทุกวันเนี่ยครับจะไม่มี part unscore แล้ว แล้วก็จะตัดเรื่อง agreement essay ที่พูดไป และแต่ละ part อ่ะก็จะลดข้อลงโดยรวมแล้วครับทั้งหมดจะใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที หรือประมาณ สอง ชั่วโมง
มีข้อสอบแบบ adaptive ด้วย อันนี้ถ้าเป็น GMAT มีด้วยไหมคะถ้าเป็น adaptive
GMAT ก็ adaptive ครับ แต่ว่า adaptive เป็นข้อๆเลยนะครับ อ่า สมมุติว่า ยี่สิบ ข้อเนี่ย ก็คือช่วงแรกๆเนี่ย เหมือนกับ เอ ไอ เขาก็จะ test แล้วก่อนด้วยข้อสอบที่มันแบบกลางๆเนาะ อ่า แต่ถ้าเราทำถูกเนี่ย มันก็จะยากขึ้นยากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เรารู้แบบว่า structure พื้นฐานของข้อสอบกันไปแล้ว ต่อไปอยากจะถามพี่ๆว่าข้อสอบ GMAT กับ GRE เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปยื่นสายไหนเป็นพิเศษค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่เอ่อพี่เบิร์ดก่อนก็ได้ค่ะ
GMAT คือ for MBA เลย <laughs> เพราะว่าอย่างตัวเลขที่พี่เบิร์ตสอนเนี่ย การวิเคราะห์ต่างๆอ่ะ มันเป็น Math for Business มากๆเลยครับ เขาจะเอาข้อสอบแบบในสถานการณ์จริงในหลายๆ background มาให้เราแบบทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็คือค่อนข้างสายตรง
ของ GRE อันนี้คือหลากหลายเลยครับ แล้วก็ครอบคลุมถึงฝั่ง Business School ด้วย ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนนะเขาอาจฝั่ง Business School อาจจะรับแค่ GMAT แต่ว่าหลังๆก็คือมีหลาย ๆ ที่เริ่มรับ GRE มากขึ้น แต่โดยพื้นฐานแล้วอ่ะใน Grad School ทั้งหมด GRE สามารถยื่นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Master in Science ต่างๆ หรือว่าพวก Law School แล้วก็รวมถึงทั้ง MBA ด้วย แล้วก็สาย Public Policy ทั้งหมด ซึ่งถ้าจะให้พูดง่ายก็คือความหลากหลายในการยื่นเนี่ยอาจจะมากกว่า GMAT คือสำหรับคนที่รู้สึกว่า โอเค ยังไม่ชัวร์ว่าจะเรียน MBA หรือเปล่า อยากเรียน เอ็ม เอส Finance อยากเรียนแบบเป็น Public Policy ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะให้น้องๆ หลายๆ คนลองสอบ GRE ก่อน เพราะว่าที่จริงมันมีความหลากหลายในการยื่นมากกว่า เกิดวันที่จะยื่นแล้วเปลี่ยนใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือจากที่พี่เล่ามาเมื่อกี้นะคะ คือข้อสอบทั้ง GMAT และ GRE เนี่ยก็จะแบบประกอบด้วยสองวิชาหลักๆแบบ roughly ก็คือเลขกับอังกฤษ มันก็จะมีคำถามจากน้องๆหลายคนว่าแบบเฮ้ยถ้าผมเก่งเลขมากกว่าอังกฤษควรจะไปสอบข้อสอบไหนดีคะ
มันขึ้นอยู่กับเราลอง ขึ้นอยู่กับ character ของข้อสอบอะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าอย่าง GMAT เนี่ยเลขพี่เบิร์ดว่าก็ก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่า คิดว่าถ้าสมมติเราตัดสินใจเลือก เอ่อข้อสอบชุดเนี้ยนะเราก็ต้องชินกับ character ข้อสอบอะพี่ว่าไม่ต่างขนาดนั้นนะครับ
อันดับแรกคือการเลือกอะบอกว่ามันต้องดูที่ตัวเองเลยแหละ คือก็จะพูดกับหลาย ๆ คนว่าพอเวลามาถามว่า GMAT กับ GRE สอบอะไรดีกว่ากัน คือสุดท้ายเราก็ต้องไปดูข้อสอบก่อนว่าข้อสอบมันเป็นยังไง แล้วเราอ่านแล้วอ่ะมันอาจจะมีการถูกจริตไหม เพราะแบบ GMAT ก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างเยอะ บางคนก็อาจจะชอบทางนั้น แต่ว่า GRE มันก็จะเป็นเลขที่ใช้การวิเคราะห์เหมือนกัน แต่มันก็จะวิเคราะห์อีกแบบ ก็จะไม่ได้เชิงธุรกิจอย่างเดียว แต่มันก็จะเป็นการใช้หลักการเลข เพราะเขาก็มียื่น Engineering School อย่างที่บอกพอเป้าหมายของการยื่นมันต่างกันนะครับ ข้อสอบที่เขามาวัดเขาก็วัดต่างกัน ถ้าคุณลองทำแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย GRE ดีกว่าถูกถูกจริตกว่าก็ก็อาจจะเป็น GRE เพราะอย่าง part เลขของ GRE มันก็ไม่ได้บอกว่าจะง่ายกว่า GMAT แต่ความเหนื่อยอาจจะน้อยกว่า GMAT แต่ว่าหลักการเขาก็อาจจะใช้หลักเลขเยอะกว่ามี topic ย่อยมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ถ้าให้เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบบ GMAT กับ GRE อันไหนยากกว่ากัน ถ้าเกิดว่าแบบมองดูในทั้งสองวิชาแล้วอาจจะไม่เหมือนกันขนาดนั้น แต่ว่าพี่ๆแบบพอจะ บอกจุดที่ยากกว่าง่ายกว่าของแต่ละสองสองอันนี้ได้ไหมคะ
ส่วนตัวพี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็เคยเคยเห็นตัวข้อสอบ GMAT แล้วก็ GRE อ่ะคือ GMAT อ่ะโจทย์เขาจะวิเคราะห์แต่ละข้อนานกว่าครับ อ่าแต่ GRE เนี่ยอย่าง part แรกๆเนี่ยมันจะปุ๊บๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจากมุมผมอะผมจำได้ว่า GMAT จะเป็นข้อสอบที่ยาวกว่า แต่ว่าคือถ้าเราอ่านแล้วเราตีความได้อะจะไม่ได้ใช้ concept เลขแบบยิบย่อยเยอะมาก แต่อย่างของ GRE มันจะเป็นข้อสอบเลขสั้นๆ อาจจะมีตัวแปรให้ สี่ห้า ตัวแปร แต่ว่ามันต้องมี concept ในการพูฟอะค่อนข้างเยอะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเลขคนละด้านครับแต่แล้วแต่ถนัดเลย ถ้าใครแบบเออเก่งหลักการเลขมากๆ มองว่าเอ้ย GRE เนี่ยเราพูฟแบบพวก arithmetic ได้พูฟตัวแปรได้ก็ไป GRE ครับ แต่ว่าถ้าเป็นโจทย์ยาวๆ word problem ที่หลายๆใครชอบแล้วอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสนุกกับการอ่านสนุกกับการตีความก็ไป GMAT สรุปให้อย่างนี้ดีกว่า
โอเคค่ะ ต่อไปสิ่งที่อยากรู้ต่อไปก็คือเรื่องของ target score ค่ะพี่พี่คิดว่าควรได้เท่าไหร่ถึงแบบเป็นคะแนนที่พี่มองว่า safe แล้วก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างดีค่ะสำหรับทั้ง GMAT แล้วก็ GRE เลย
คือพี่เบิร์ตจะมีตารางน้องๆที่มาดูก็สามารถไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ Everest Prep ได้เลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมเนาะคือของใหม่ของเก่าอะครับนะแต่ถ้า quantitative เนี่ย ถ้าใคร กำลังปฏิบัติการ Mission to Top U เนี่ย พี่เบิร์ตเล็งไว้แถวนี้ครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะประมาณ แปดสิบ บวกบวกอะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็ต้องดูมหาลัยที่เราจะเลือกด้วยเนาะว่ามหาลัยไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างของ GRE อะครับ อันนี้คือเป็น stat ปีล่าสุดที่ที่แบบเราไม่หามาได้ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นเราเห็น เอ็ม เอส in Engineering เนี่ย มันจะมีความ quant base มากกว่า คืออย่างที่ของ GRE อะครับเขาจะค่อนข้างแยกจำแนก สอง part มากกว่าคะแนนรวม คืออันดับแรกคือถ้าคุณไปคณะที่มันมีความเป็นเลขความเป็น quant เนี่ยเขาก็จะโฟกัสที่ quant อย่างที่เราดูถ้าพวกเอ่อ engineering quant เนี่ยคือจะเกือบเต็มนะครับ ก็คือต้อง aim ที่ ร้อยหกสิบ ขึ้นเลยใน top U ทั้งหมดในแบบ ห้า top U แรกที่ที่ list มา แต่ว่าถ้าเป็น MBA เนี่ยมันจะมีการถัวสอง part มากกว่า คือเราอาจจะไม่ต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเวลาเขาดูเขาจะดูแยกกันสอง part อยู่แล้ว คือถ้าสมมติเอ่อเราเข้า MBA แต่ว่าเลขเราได้เต็มเลย แต่ว่าอังกฤษเราได้น้อยมากๆ เขาก็จะมองว่า เอ้ย เราก็เก่งด้านเดียว คือการวิเคราะห์คะแนนมันก็จะต่างกันออกไปกับคณะที่เรายื่น แต่โดยรวมแล้วอะครับ คะแนนที่นับว่าดีแล้วรู้สึกว่าเอ่อใช้งานได้ แล้วก็ยังพอยื่นมหาลัยแล้วได้ลุ้นเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นประมาณ สามร้อยสิบ ซึ่งเราก็อาจจะเล็งที่ verbal ประมาณ ร้อยห้าสิบ แล้วก็ quant ประมาณ ร้อยหกสิบ เพราะโดยเฉลี่ยแล้วคนไทยอ่ะจะทำคะแนน quant ได้มากกว่า verbal อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ดูจาก stat ครับ ถ้าเราต้องการไปแบบ top U จริงๆ แบบอยากเข้าโดยที่ไม่ต้องลุ้น เราก็ต้อง aim ที่ สาม ร้อยยี่สิบ ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ได้ทราบ target score ของทั้ง GMAT แล้วก็ GRE ไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะขอเข้าสู่เรื่องของการเตรียมตัวกันบ้างค่ะว่าถ้าเกิดว่าน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยได้อยากได้ target score ประมาณนี้นะคะ ควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างอยากให้พี่ๆช่วยแนะนำวิธีการเตรียมตัวนิดนึงว่าจะเริ่มยังไงดีหรือว่าเวลา average ที่เขาใช้เตรียมตัวกันใน part quant เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ของพี่เบิร์ดอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะ ชอบเรียนเลขไหมอ่ะเราอยู่ในสาย
อืม
วิทย์หรือสายศิลป์อะไรเงี้ยถ้าอยู่ในสาย วิทย์เนี่ยมันก็อาจจะหกเดือน หรือเร็วกว่านั้นอ่าแต่ว่าถ้าสายศิลป์พี่ว่า
อืม
มันต้องฟื้นนะครับเพราะว่าเลขมันประมาณเลขเกรดเก้าเกรดสิบมสามมสี่อ่ะ อ่ามันก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนให้ชินกับ character ของโจทย์แล้วก็สถานการณ์การนั่งทำแบบฝึกหัดแบบ ให้เป็นประสาทอัตโนมัติ <laughs> สร้างความเคยชินกับชั่วโมงบินอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าก็หกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วกันครับ
ของ GRE แบงว่าก็คำตอบอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าของ GRE มันอาจจะความที่ข้อสอบมันไม่ได้มีความซับซ้อนในแต่ละโจทย์ คือถ้าในการเตรียมตัวไม่จะบอกน้องๆทุกคนว่าโอเค สิ่งแรกคุณควรมี map ในหัวก่อนว่าโจทย์ข้อเนี่ยมันอยู่ใน topic ไหน คือบางทีการที่เรามองโจทย์ข้อนี้แล้วเรารู้ว่าโอเค เรื่องนี้เป็น algebra นะ เรื่องนี้เป็น geometry เรื่องนี้เป็น arithmetic เป็น data นะ มันจะทำให้เราเปิดลิ้นชักในสมองได้เร็วขึ้น ซึ่ง process ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ทำได้ภายในแบบ สองสาม เดือน เพราะว่า background ของแต่ละคนอย่างที่พี่เบิร์ดพูดอย่าง GMAT ก็เหมือนกัน คือมันมาไม่เหมือนกันจริงๆ แต่ละคนมาแบบบางคนจบวิศวะมา บางคนจบบัญชี บางคนจบอักษร ซึ่งแต่ละคน basic มาเขาไม่เท่ากัน แต่สิ่งแรกที่ที่น้องทุกคนควรรู้คือเราควรรู้ก่อนว่าในข้อสอบเขาถามอะไร แล้วจากนั้นน่ะเราค่อยไป process ถัดมาที่จะไปเร่งว่าเราจะทำยังไงถึงทัน คืออย่าง process แรกเนี่ยในการแบบตีตารางออกมามาให้มี map อยู่ในหัวว่ามันมีโจทย์อะไรบ้างเนี่ยก็ควรประมาณแบบสามเดือน แล้วจากนั้นเราก็ลองลุยโจทย์หนักๆดูว่าแบบจำลองสถานการณ์จริงว่าถ้าเราทำรัวๆติดกันห้าสิบข้อเราเบลอไหมเราทำรัวๆติดกันแบบอย่างในข้อสอบเขาจะสอบแค่สองเซตทุกวันนี้เราลองทำ สามสี่ เซตได้ไหมแล้วเราเราเหนื่อยไหมเราล้าไหมคือมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องฝึกเองค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างพอเราไปเข้าไปในห้องสอบมันจะเป็นแบบ muscle memory ระดับหนึ่งว่าถ้าเข้าไปแล้วเราดูว่าโจทย์เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรแล้วเราสามารถคิดได้เลยอ่ะมันจะเร็วต่อการทำงานในข้อสอบมากๆครับ
ก็แบบเมื่อกี้เห็นที่พี่พูดมาว่าโอเคต้องลองฝึกดูต้องลองทำดูก็เลยอยากจะรู้ว่าเวลา mock เนี่ยควรจะแบบว่าต้องซักกี่รอบดีคะอย่างน้อยแล้วก็สามารถหา mock ได้จากที่ไหนบ้างคะ
คือมันจะมีเขาเรียกว่า ของ เอ็ม บี เอ ดอท คอม เนี่ยครับเขาจะมีฟรีให้ใช่ครับแล้วก็พวก GMAT Club อะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีคลังข้อสอบที่ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยครับ อ่าก็ไปหาไปทำจากตรงนั้นก็ได้ครับ ใช่แล้วก็หนังสือ โอ จี Official อ่าอ่าก็ได้ได้ประมาณนั้นครับ แล้วก็มันก็จะมีคืออย่างอย่างถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็น GMAT level เนาะแต่มันก็จะมีหนังสือพวก basic ของ Manhattan น่ะมันก็ จะมีแบบตั้งแต่ง่ายๆเลยอ่ะแล้วก็ไล่กันไปถึง GMAT level อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นหนังสือพวก โอ จี Official เนี่ยจะเป็น เป็น real exam หมดเลยอะครับเป็นข้อสอบจริงอะไรเงี้ยนี่เราก็ต้องลองดูว่า เราไปถึงขั้นที่จะทำข้อสอบ GMAT จริงเลยไหม ถ้าได้ก็ดีครับ
ของ GRE มันก็จะมีตัว Official ที่เป็นของ อี ที เอส นะครับ ก็คือเป็นคนที่ออกข้อสอบ GRE ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นข้อสอบจริงเหมือนกัน แล้วก็น่าจะเป็น step เหมือนกับ GMAT เลย คือในหนังสือเนี่ยจะไม่อธิบายเลยเลย เขาจะให้โจทย์มาอย่างเดียวเลย เราก็ต้องลองไปทำโจทย์ดู แต่โจทย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโจทย์จริงที่เราจะเจอในข้อสอบ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเตรียมตัวด้วยตัวเองเนี่ย เราก็จะต้องไปหาเอ่อซอสอื่นที่ของ GMAT พูดเหมือนกันที่พี่เบิร์ด mention เมื่อกี้ก็คือแบบมีพวก Barron มี Manhattan Kaplan เอ่อ Magoosh อย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้หมดเลยครับ แต่ว่าพวกเนี้ยเขาจะเน้นโจทย์เป็น by topic มากกว่า อย่างที่ตะกี้ต้องบอกว่าการสอบ GRE อ่ะส่วนใหญ่ในการ prep ของแต่ละคนน่ะเขาจะพยายามแยกมาเป็น topic ว่าแต่ละ topic อ่ะมันมี sub topic อะไรบ้าง ซึ่งทำให้การ mock เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มุ่งในการ mock อย่างเดียว เพราะว่าบางทีการ mock อย่างเดียวเนี่ยเราเห็นโจทย์มาเอ่อยี่สิบกว่าข้อเนี่ยบางทีมันอาจจะมาจากหลายๆ topic ซึ่งการ mock มันก็ไม่ได้จะบอกว่าเราอยู่ในสถานการณ์จริง แล้วเราเหมือนน้องบางคนเข้ามาแบบโอ้ยพี่ผม mock ไปห้าชุดแล้ว แต่ผมออกมาคะแนนก็ยังไม่เยอะ คือจริงๆการ mock มัน